เคยกินข้าวเหลือวันละ2ช้อนแล้วตัน จนกินน้อยเท่าไหร่ก็ไม่ลงแล้วคำถามนะครับหรือว่าคอมเมนต์นี้ผมชอบมากๆเลยนะครับคือมันอย่างนี้ครับที่ผมยกคอมเมนต์นี้ขึ้นมาเพราะอะไรเลยครับผมอยากจะแชร์ให้หลายๆคนน่ะที่กำลังกินน้อยๆอยู่ หรือว่ากำลังอดอาหารอดข้าวอยู่นะครับให้ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมไม่ควรทำนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับร่างกายเราอะสมมุตินะครับในความเข้าใจของเราเราจะเข้าใจว่ากินเยอะที่ผ่านมาเรากินเยอะมันเลยอ้วนจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นแบบพรวดพราดก็ได้เราอาจจะค่อยๆกินแล้วสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่ 8-90% เป็นแบบนั้นนะครับเราไม่ได้แบบยัดยัดยัดเข้าไปแล้วมันอ้วนขึ้นมาภายในเดือน2เดือนถูกต้องไหมครับเราค่อยๆใช้เวลาสะสมไขมันส่วนเกินตรงเนี้ยสมมุติว่าในแต่ละวันน่ะเรากินเท่านี้แล้วแคลอรี่มันเกินวันละ 200-300 แคลแบบเนี้ยเราก็เลยค่อยๆเก็บมาเก็บมาเก็บมาเป็นแรมปีเป็นแรม10ปีนะครับหลายๆปีจนหุ่นมันแบบโอ้ยไม่โอเคแล้วอะนะครับอันนี้แหละครับคือเหตุผลนะครับที่เราค่อยๆน้ำหนักตัวขึ้นแล้วค่อยๆอ้วนนะครับแล้วทำไมเราถึงไม่ควรแบบกินน้อยแบบอย่างนี้เลยนะครับทีเดียวแบบนี้ไม่ควรเลยเพราะนะครับ เราลองดูนะถ้าสมมติเรากินน้อยแล้วมันผอมลงไวๆผอมลงได้ทุกคนนะป่านนี้เราไม่เจอกันในช่องนี้หรอกครับป่านนี้ทุกคนคงหุ่นดีหมดแล้วถูกต้องไหมครับแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันแบบมันผิดพลาดตรงไหนอ่ะทำไมกินน้อยแล้วมันไม่ลงเพราะเวลากินน้อยนะครับร่างกายช่วงแรกจะค่อยๆปรับตัวปรับตัวยังไงปรับตัวโดยการเอาพลังงานสำรองออกมาใช้นะครับเพราะในแต่ละวันเราได้พลังงานไม่เพียงพอมันจะดึงไขมันนะครับที่เป็นพลังงานสะสมค่อยๆออกมาใช้ครับแต่ถ้าเกิดมันดึงออกมาใช้อย่างนั้นเรื่อยๆตลอดไปไม่ได้ครับเพราะว่าร่างกายจำเป็นต้องมีไขมันสะสมนะครับยิ่งผู้หญิงนะยิ่งจำเป็นต้องมีเผื่อวันนึงมีลูกเผื่อวันนึงต้องเลี้ยงลูกเผื่อวันนึงต้องให้นมลูกอย่างเงี้ยผู้หญิงจำเป็นต้องมีมันเลยยิ่งต้องเก็บนะครับผู้ชายก็เหมือนกันเก็บไว้ในยามฉุกเฉินเหมือนกันนะครับทีนี้พอเรากินน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับร่างกายจะเริ่มเฮ้ยไม่ได้แล้วดิวันนึงถ้าน้อยขนาดนี้เอาพลังงานสะสมออกมาใช้หมดไม่ได้มันจะเริ่มลดระบบเผาผลาญลงลดจนต่ำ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 ให้ cover กับพลังงานที่เราได้รับต่อวันมันเลยถึงจุดติดจุดตันแบบนี้เลยครับแบบที่ในเจ้าของคอมเมนต์นี้บอกกินเหลือข้าว2ช้อนแล้วมันไม่ลงแล้วถูกต้องครับมันไม่ลงแล้วมันร่างกายมันพยายาม balance ตลอดเวลา balance พลังงานที่ใช้ในแต่ละวันให้มัน balance กับอาหารที่กินเข้ามามันพยายามอย่างนั้นตลอดเวลาครับเราเลยไม่สามารถกินน้อยแล้วน้ำหนักลงไปได้ไปเรื่อยๆแบบต่อเนื่องได้ผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนให้แบบอย่ากินน้อยกินให้ถึงกินให้พอแล้วค่อยๆล่อหลอกมันร่างกายมันต้องค่อยๆล่อหลอกครับคือยังไงอ่ะกินให้พอกินให้ถึงนะครับกินอาหารที่มันดีแล้วค่อยๆเพิ่ม activity เอาอาจจะแบบเฮ้ยเดินหน่อยไหมสมมติปกติขึ้นลิฟต์ตลอด 2-3 ชั้นเนี่ยเฮ้ยลองเดินหน่อยไหม 2-3 ชั้นหรือว่าเฮ้ยออกไปเดินนอกบ้านหน่อยไหมเดินเร็วๆหน่อยไหมเพิ่ม activity ให้ร่างกายแบบค่อยๆติดลบแคลอรี่ต่อวันแล้วอย่างนี้ครับร่างกายมันจะค่อยๆดึงพลังงานสะสมในรูปแบบไขมันออกมาใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบระยะยาวแบบต่อเนื่องแล้วหุ่นจะค่อยๆเปลี่ยนครับมันไม่ควรไปแบบเร็วๆไปแบบไวๆเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันตันแล้วมันต้องมานั่งแก้กันวุ่นวายนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะ ผมกำลังทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private แก้ปัญหาแบบนี้โดยเฉพาะครับ ปัญหาที่แบบน้ำหนักตันแล้วน้ำหนักไม่ลงแล้ว fat ไม่ลงแล้วนะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สนี้เลย 1 โปรแกรมอาหารครับแก้ปัญหาพวกนี้ต้องทำยังไง กินเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่นะครับ2นะครับโปรแกรมออกกำลังกายออกกำลังกายแบบไหนบ้างที่บ้านที่ยิมที่คอนโดต้องทำยังไง3นะครับโปรแกรม cardio ต้อง cardio แบบไหนใช้ไขมันได้ดีที่สุด และไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีการอดอาหาร ไม่มีการกินไข่ต้มไก่ต้มทุกมื้อแน่นอน กินข้าวนอกบ้านได้ทำกับข้าวกินเองได้ ชิลๆสบายๆไม่กดดัน เน้นให้ทำได้ในระยะยาวนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะเป็นแบบ private 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง 300,000 sub ครับ